สวัสดีครับผม ผมเองก็ไม่ได้อัปเดต Covid-19 มาหลายวันนะครับ เจอกันวันนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่อง Covid-19 กันสักหน่อยนะครับ ว่าสถานการณ์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เปรียบเทียบระหว่างสิงคโปร์กับเมืองไทยเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ณในช่วงเวลานี้นะครับผม แต่ก่อนอื่นผมก็ฝากกราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ น้ำจิตน้ำใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามาให้กำลังใจล้นหลามนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ช่วงนี้ผมขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ ว่าผมไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์หรือว่าไม่ได้ไปเยี่ยมเยือนบ้านพี่ๆน้องๆด้วย เพราะว่ามีปัญหาด้านสุขภาพนิดหน่อยนะครับขอให้เวลาผมสักนิดนะครับผมว่าอาการอะไรดีขึ้นผมก็จะพยายามนะครับ ผมจะตอบคอมเมนต์ให้ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับกำลังใจจากทุกๆคนนะครับ ผมทุกบ้านทุกช่องที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ครับเรามาเข้าสู่สถานการณ์ Covid-19 กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เมืองไทยเราน่าจะหนักนะครับ เพิ่งมีประกาศสดๆร้อนๆออกมาว่า ห้า จังหวัดก็ล็อกดาวน์นะครับ สมุทรสาคร ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดนะครับ งดเดินทางเข้าออกนะครับ อนุญาตเฉพาะเหตุจำเป็นนะครับผม ก็สถานการณ์รอบนี้เมืองไทยเราน่าจะหนักนะครับ ประกาศออกมาแล้วไม่มีพื้นที่สีเขียวแล้วนะครับ ตอนนี้ มีแต่สีแดงกับสีส้มกับเป็นพื้นที่สีเหลืองหมดแล้วนะครับ การติดเชื้อแพร่ระบาดกระจายเยอะครับผมน่าหวั่นวิตกกว่าโรครอบแรกด้วยซ้ำนะครับ แต่การควบคุมมาตรการควบคุมในโซนเอเชียเราตอนนี้ก็อย่างสิงคโปร์กับเวียดนามก็ยังมีมาตรฐานควบคุมที่ดีนะครับ สิงคโปร์ก็อ่วมมาหนักแล้วนะครับขนาดยอดผู้ติดเชื้อ ห้าหมื่น กว่านะครับ ประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน กว่าๆแต่ว่ายอดผู้เสียชีวิตก็แค่ ยี่สิบเก้า รายเท่านั้นนะครับผม ตลอดระยะเวลาปีที่ผ่านมานะครับผม ปี สองห้าหกสาม ที่ผ่านมาสิงคโปร์ก็หนักนะครับ แต่ตกมาปีนี้ก็เข้าสู่การควบคุมที่ว่า ยังเข้มงวดนะครับผม ก็ไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับหลายวันแล้วนะครับ สิงคโปร์ภายในประเทศนะครับ เมื่อวานก็ไม่มีนะครับ เมื่อวันที่สาม มกราคมก็ไม่พบผู้ติดเชื้อภายในประเทศ มีแต่เคสนำเข้า สามสิบห้า รายนะครับ แล้วก็วันที่สี่ก็ไม่พบผู้ติดเชื้อภายในประเทศนะครับ ในชุมชนก็ไม่พบการติดเชื้อ แล้วก็ในหอพักคนงานก็ไม่มีนะครับ มี ยี่สิบสี่ รายนำเข้านะครับ เป็นเคสนำเข้าจากต่างประเทศครับผม และยอดอที่ได้ออกจากโรงพยาบาลประจำวันที่สี่นะครับ สิบ รายนะครับผม ยอดผู้ที่ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดก็ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รายนะครับผม และยังอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ก็ หกสิบเจ็ด รายนะครับผม แต่ว่า ก็มีในห้อง ไอ ซี ยู หนึ่งรายนะครับ สำหรับยอดผู้เสียชีวิตในสิงคโปร์ก็ ยี่สิบเก้า รายเท่าเดิมนะครับ ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับผม ครับ ก็รายละเอียดเบื้องต้นเท่านี้นะครับสำหรับสิงคโปร์เราจะไปดูที่เมืองไทยเรานะครับสถานการณ์เมืองไทยเราน่าหวั่นวิตกมากนะครับช่วงนี้ เมืองไทยเราสำหรับประจำวันที่สี่นะครับ บวกสี่บวกเจ็ดร้อยสี่สิบห้าครับโทษทีครับผมเจ็ดร้อยสี่สิบห้าติดเชื้อภายในประเทศหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับติดเชื้อภายในประเทศหนึ่งร้อยห้าสิบสองรายแล้วติดเชื้อในแรงงานต่างด้าวนะครับ คัดกรองเชิงรุกนะครับห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายแล้วก็ผู้เดินทางจากต่างประเทศไม่เข้าสถานกักกันไม่พบนะครับ สถานที่กักกันนะครับของรัฐสิบหกรายครับ ทั้งหมดก็เป็นเจ็ดร้อยสี่สิบห้านะครับ และยอดผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อสะสมทั้งหมดในเมืองไทยตอนนี้ถึง แปดพัน แล้วนะครับขยับเร็วมากนะครับผม แปดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า รายนะครับผม และที่รักษาหายประจำวันที่สี่ก็ สิบห้า รายนะครับรวมยอดเป็น สี่พันสามร้อยห้าสิบสอง รายนะครับที่รักษาหายนะครับ สำหรับกรณีเสียชีวิตนะครับผมเสียชีวิตในเมืองไทยก็ตอนนี้หกสิบห้ารายนะครับผม หกสิบห้า รายนะครับสำหรับเสียชีวิตเพราะ Covid-19 ในเมืองไทยนะครับผม ก็อย่างว่านะครับ ระลอกนี้ ลุกลามไป รวดเร็วมากนะครับ ในโซนภาคกลางครับผมหลายจังหวัดนะครับผม ภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ ก็ ดูแลกันนะครับดูแลสุขภาพระมัดระวังกันครับ เราประมาทไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับผมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนไหนได้รับติดเชื้อมาเพราะไม่ได้ตรวจอะไรมากมายเหมือนสิงคโปร์เขาประเทศเล็กครับประเทศน้อยและประชากรเขาก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าเขา มีการ ตรวจกันแทบทุกคนนะครับสมมติแรงงานในหอพักก็ตรวจประจำทุกสิบสี่วันนะครับ ก็ ถ้ามีการติดเชื้อมีอะไรก็ยังพอรู้นะครับมันคนที่ไม่ได้ตรวจเราก็ไม่รู้เนาะ ว่าใครจะรับเชื้อมาบ้างไปไหนมาไหนบ้างสิงคโปร์ตรวจสอบได้หมดนะครับจะไปไหนมาไหนนะครับแม้แต่ผมอยู่ในห้องพักแม้แต่วันอาทิตย์ไม่ได้ออกไปไหนผมก็ต้องอัปเดตสแกน คิว อาร์ Code ของห้องพักห้องพักตอนเช้าตอนเย็นนะครับว่าแสดงว่าเราอยู่ไหนจะออกไปทำงานก็ต้องสแกนออก จากหอพัก จากห้องทีหนึ่งจากหอพักออกประตูอีกทีหนึ่งไปถึงที่ทำงานก็อีกทีหนึ่งครับเช็คอินแล้วก็เช็คเอาท์ จะไปไหนมาไหนก็เหมือนกันนะครับต้อง แสดงไทม์ไลน์ของเราว่าเป็นเวลาไหนเราไปถึงไหน เพื่อมีการ พบผู้ติดเชื้ออะไรขึ้นมาจะได้ตรวจสอบกันทันนะครับแต่เมืองไทยเราไม่รู้ว่าจะตรวจสอบกันติดตามตัวกันได้ยังไงครับลำบากอยู่นะครับผม เพราะว่า ระบบบริหารจัดการเราก็อย่างว่านะครับ ดูแลกันจะทั่วถึงหรือเปล่าก็ save ตัวเองนะครับทุกท่าน ครับสำหรับรายงานวันนี้ผมก็ คร่าวๆแค่นี้นะครับสำหรับมาเลเซียก็หนักอยู่นะครับผมเพราะว่าเมื่อวันสิ้นปีนะครับวันที่สามสิบเอ็ดก็ยอดผู้ติดเชื้อ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รายนะครับหนักแล้วก็ต่อๆมาเมื่อวานซืนนะต่อมาก็วันละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ประมาณนี้นะครับไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แต่ละวันนะครับผมและยอดผู้เสียชีวิตก็มีเสียชีวิตรายวันทุกวันนะครับเพิ่มขึ้นครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่นี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามากดติดตามให้กำลังใจนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับผม ไม่ลืมทุกคนนะครับผม ซาบซึ้งน้ำจิตน้ำใจนะครับช่วงนี้ผมอาจจะตอบคอมเมนต์อะไรช้าบ้างอาจจะไปเยี่ยมเยือนพี่ๆน้องๆช้าบ้างก็ขอ อภัยด้วยนะครับผมขอให้ร่างกายสุขภาพร่างกายพอ พอยังชั่วขึ้นครับผมก็จะพยายามตอบให้ทุกคนคนนะครับผม ครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม